ระหว่างทำแผนมีเอ๊ะมั้งไหม
ย่าเหรอคะเอ๊ะเอ๊ะว่าจะขอเหรอ
เออเอ๊ะ เออเอ๊ะเอ๊ะมั้งไหม
อืม ตอนที่ plan อะไม่ค่ะ แต่ว่าเราก็ยังเตรียมตัวนะ
อ่าแล้วเราไปเอ๊ะตอนไหนที่รู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะใช่แหละทริปนี้
ค่ะ <laughs> คือตอนแรกหนูไปสวีเดนก่อนค่ะ ไปงานแต่งเพื่อนก็ชิลมากๆ แต่เมื่อแบบเหยียบเท้าเข้าไปสู่อิตาลีอะค่ะ พี่แบร์เริ่มโลกแล้ว
เรื่องลงเริ่มมีอาการ
เริ่มแบบ
ย่าเตรียมไปกี่ชุดคะ
เริ่ม
หนูเตรี
อย่าเพิ่ง
ยมชุดแต่ตามวันเลย ใช่ค่ะ
ทำการบ้านไว้เป็นอย่างดี
ทำการบ้านไว้เป็นอย่างดีใช่
เดี๋ยวกลับไปเรื่องพี่แบร์มีอาการยังไงที่เริ่มลกแล้วอย่างเงี้ย
อืมเขาก็เหมือนแบบอยู่ไม่ติดค่ะแบบขยับเยอะใช่ค่ะแล้วก็แบบเช็คมือถือตลอดอืม
อ่า เริ่มมีอาการลุกลี้ลุกลน อ่า
แสดงว่าก็จับโมได้
หัวตา
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นว่า เอ๊ะ ใช่หรือไม่ใช่ แค่รู้สึกว่าเขาดูตื่นเต้นเฉยๆ
อ่า
แต่ว่าเขาอาจจะตื่นเต้นเพราะว่าแบบวิวมันสวยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ตอนนั้นย่าเริ่มเตรียมตัวยังคะพอเขาเริ่มขยุกขยิก
อุ้ยหนูเตรียมตัวตั้งนานแล้ว
เราเตรียมไว้เลยเหรอตลอดทริปเลยเหรอ
หนูเตรียมตัว หนูคิดไว้เยอะมาก หนูให้พี่แอลมาเตรียมชุดที่บ้านแล้วเราก็ซ้อมกันด้วยว่าชุดไหนแบบที่แบบ <laughs> ถ่ายรูปสวยสุดด้วย ใช่ค่ะ ไม่ได้คิดว่าจะเป็นทริปนี้เลยค่ะ แต่ว่าก็สวยไว้ก่อนก็ดีค่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นไปตามที่เราเคยสัมภาษณ์ว่าหลังจากนี้ไปเราต้องสวยทุกวันแล้วชุดต้องเตรียม
ใช่ค่ะ ใช่ตามที่สัมภาษณ์เลยก็คือเตรียมชุดเผื่อไว้ก่อนเฉยๆเลย
ซึ่งโม
จากที่ซ้อมมานอกจากชุดแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อ่า
ไม่
moment แบบว่าความดีใจคิดไหมคะว่ามันต้องแบบประมาณไหนระดับไหน
หมายความว่าอะไรนะคะ
หมายถึงว่าต้องเตรียมว่า
ว่าเตรียม
การ
ถ้าเขา
ความรู้
ซ้อมอะค่ะ
จะคุกเข่าขอแต่งงานเราต้องทำสีหน้ายังไงเราต้องตอบยังไงหรือมุมไหนเราสวย
ไม่ได้เตรียมขนาดนั้น
เตรียมแค่ชุดเนาะ
ค่ะแค่ชุด
อ่ะแล้วพอ
แล้วบริหารนิ้วรอไหมคะ
เพราะ
บริหารนิ้วไว้รอ
จริงๆอ่ะหนูอะทำเล็บไปแล้วด้วย
ว้าว
แล้วพอถึง
แต่เล็บหลุด
เอา
เพราะว่าลงน้ำว่ายน้ำเยอะเล็บหลุด
แล้วเลย
เออ
แล้วพอถึงวินาทีนั้นจริงๆจังหวะนั้นจริงๆ
คือ <laughs> ตอนที่อุ้ยแป๊บนึงหนูขอเช็ดแหวนก่อน
ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย
<laughs> คือจริงๆอ่ะวันนั้นนะคะเป็นวันที่แบบพี่แบร์แบบโป๊ะมากๆมากๆเพราะว่าทั้งวันเราชิลกันมากค่ะแบบนั่งรถขับรถ blah blah
อ่า
แล้วเขาไม่เร่งหนูเลย
อ่า
แต่ตอนที่ไปถึงสถานที่ที่ เดี๋ยวหนูค้างให้หนูขอเล่าให้ฟังก่อน
เออ
<laughs> คือเขาเลือกที่ไว้แล้วว่าแบบต้องเป็นที่นี่เป็นเหมือนอ่างอาบน้ำของราชินีค่ะ
อ่า
ที่อยากให้ไปมากๆ ก็เลยตอนที่ไปถึงปุ๊บก็ชิลมากๆชิลมากว่ายน้ำเสร็จขึ้นไปกะว่าจะแบบแผ่ตัวให้แห้งหันปูผ้าปุ๊บนอนปั๊บหันไปอีกทีเอ้าพี่แบร์เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดแบบใส่ silk ใส่ทุกอย่าง and I was like เร็วจัง and he was like Get changed, get changed เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ And I was like ไม่ได้ I ตัวเปียกมากเลย I you ต้องรอให้ I แห้งก่อน เขาก็บอกไม่ได้ เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ ย่าก็เริ่มแบบทำไมเหรอ He was like อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดู sunset หนูก็เลยแบบเอานาฬิกามาดูแต่นี่มัน6โมงนะ
อ๋อ
sunset ตั้ง2ทุ่ม พี่แบร์ก็เริ่มหน้าแดง
อ่า
เขาก็แบบทำไงดีทำไงดีเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องไปจองที่หนูก็เลยเงยหน้าไปดู
อ่า
ไม่มีมนุษย์สักหนึ่งคน ก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคเปลี่ยนชุดก็เปลี่ยนชุด ก็เลยขึ้นไปที่ที่เขาแบบว่าแบบเตรียมไว้แล้วว่าตรงนี้คือที่ที่สวยสุด หนูก็เริ่มแบบหัวใจเต้นแรงแบบ oh my god, is he gonna ask me? <laughs> แต่สักพักหนึ่ง <laughs> เห็นเพื่อนร่วมทริป ที่ตอนแรกไม่รู้ว่าเขาจะมาเห็นแบบประมาณ 17 คนแบบว่าย่องอย่างเงี้ยค่ะ วิ่งผ่านกำแพงค่ะ ก็หันไปบอกพี่แบร์ว่าอุ้ยคนมาเต็มเลย
แต่ตอนนั้นในใจคือรู้แล้วเนาะ
รู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วค่ะ ก็เลยตอนที่เขาจะขออ่ะ
อ่า
ก็เลย ไม่ได้ตื่นเต้นมาก เพราะว่ารู้แล้วว่าเขากำลังจะขอใช่ค่ะ
เตรียมใจได้แล้ว
เขาขอเขาพูดว่าอะไรบ้างไหมคะ
ตอนที่วินาทีเขาคุกเข่าอ่ะ
อุ้ยอันนี้หนูให้พี่แบร์บอกได้ไหมอ่ะ เพราะว่าเขาน่าจะอธิบายได้ดีกว่า เพราะว่าเขาตื่นเต้นมากๆ
อ่า
เขาลนแล้วก็ย่าต้องถามเขาประมาณสองสามรอบว่าแปลว่าอะไรอะแปลว่าอะไรอะ
นาทีนั้นเราหูดับเลยไหมครับพี่ย่า
ที่เราเข้าใจอยู่
โอ้โหไม่ดับตั้งใจฟังค่ะ
เออ
อือฮึตั้งใจฟังค่ะ
เขา พอคร่าวๆประมาณไหนที่เขาบอกตอนนั้นวินาทีนั้น
เราก็เลยตอบไปว่า
มีคำว่าแทรกซึมค่ะ
อ่า
แทรกซึม
แทรกซึม
มีคำว่าแทรกซ้อน
แทรกซ้อน
ที่เหลือไปถามพี่แบร์ได้ค่ะ
เออ แล้วพี่ยาตอบยังไง
ก็ เอาจริงๆอะนะตอนนั้นน่ะหนูจำไม่ได้ด้วยว่าหนูตอบตกลงหรือเปล่า หนูแค่รู้ว่าหนูกรี๊ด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 อือหือ
แต่ตอนที่มันเกิดขึ้นจริงน้องญาญ่าคือแบบว่าฟินมากเหรอ
Yeah, I was so happy.
เหมือนในฝันที่เราคิดไว้ไหมว่าเออจะต้อง moment นี้แหละ
คือ
ไม่รู้มันทุกอย่างมันแบบมันยิ่งกว่าที่คิดไว้ค่ะ
คือถึงจะรู้อยู่แล้วแต่วินาทีที่พี่แบร์เขาคุกเข่าลงไปจริง
อือหือ Yeah ตื่นเต้นมากเลยดูเลยค่ะว่าแบบ
อ่า
Yeah ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
แล้วตอน
ตื่นเต้นค่ะ
แล้วตอนสวมแหวน
ตอนที่สวมแหวนสาบานเลยว่าหนูไม่ได้มองแหวนด้วยซ้ำค่ะ
มองอะไรลง
ไม่รู้อ่ะใช่เหมือนจะมองพี่แบร์แล้วก็แบบ <laughs> อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นิ่งไม่
ใช่ พอดีค่ะ
แสดงว่าเขาวัดนิ้วเรามาดีเลยนะ
เอาอีกโชว์อีกเลยอะ
เออ อ่ะ เอาพี่ยาค้างไว้เลย
แสดง ไม่แสดงว่าพี่แบร์เขาก็รู้ไซส์เราแล้ว
รู้ค่ะ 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 จริงๆ ค่ะ
พี่ยาดูความหมายของแหวนไหมที่เขา ทำแหวนทรงนี้ให้เราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อืม จริงๆ เหมือนพี่แบร์เท่าที่พี่แบร์เล่าให้ฟังค่ะ เขาซื้อเพชรนี้มานานแล้วหลายปีแล้ว เขายังแค่แบบหาแบบ moment ที่ขอยังไม่แบบถูกใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นกระรัดเห็นกระรัดแล้วหนูแบบยังไงลูกจังหวะแร
กี่กะลัด อะไร
<coughs> ทุกคนเขียนว่า
ก
12 ใช่ไหมคะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
ไม่ได้ 12 นะคะ 12 คือเท่าลูกตาหนูเลยนะ
อันนี้กี่กะรัต
อันนี้ 5.5ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งมันยิ่งใหญ่มากๆแล้ว หนูเป็นมนุษย์นิ้วสั้นค่ะ เลยแบบมันเลยดูเต็มมากๆแต่ว่าจริงๆ
อืม
5.5
จังหวะแรกที่เห็น 5.5ค่ะมันกระแทกตายังไง
ก็ใหญ่มากแล้ว
<laughs> มันใหญ่มากลูก
ต้องให้พี่แบร์อธิบายด้วยค่ะว่าเพชรอันนี้มันแบบพิเศษยังไง
เออใช่ความพิเศษของมัน
แต่ต้องให้พี่แบร์
แต่มัน
อธิบายค่ะว่า
แบบตอนย่าเห็นย่าวู้ไหม
รู้สึกเป็น รู้สึกเป็นเพชรทรงเหลี่ยมด้วยนะ
คะ
หมายเพชรอะไรเป็นทรงเหลี่ยมด้วย
ทรงเหลี่ยมแปลว่าอะไรอ่ะ
เป็นเหลี่ยมเหลี่ยม
แต่
ไม่รู้อ่ะ
ตอนเห็นน้อง
จริงๆพอตอนเราเห็นแหวนเราตกใจไหมโอ้โหมันแบบแสูบตาไหม
มันว
เห็นที่หลังด้วยค่ะ เห็นหลังจากที่ทุกคนแบบ
อ่า
มาแล้ว ก็คิดว่าแบบอู้เต็มนิ้วดีเนาะ
เออ
อันนี้คือแหวนขอแต่งงานหรือว่าขอมั่น
อันนี้แหวน
แหวนมั่น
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 มั่นก่อนแสดงว่าแต่งงานก็จะต้องมีอีกวงหนึ่ง
ค่ะแหวนมั่นค่ะ ไม่ติด
ถ้ามีก็ไม่ติด
คะ ไม่รู้อันนี้ต้องถามพี่แบร์ค่ะเขาไม่บอกหนู
แสดงว่าอันนี้แหวนมั่นก็ใหญ่กว่านี้แสดงว่าแต่งงานก็ต้องใหญ่กว่านี้
ไม่เอาแล้วนิ้วหนูเล็กค่ะ
ไม่มี
ถ้าเกินนิ้วจะไม่กล้าใส่แน่นอน
แล้วนอกจากการสุ่มแหวนอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีพิธีหมั้นแบบจริงจังๆไหมอะคะย่า จะมีพิธีหมั้นจริงจังเกิดขึ้นไหม
พิธีมั่นหรือพิธีสู่ขอจากกับผู้ใหญ่เป็นแบบว่าเป็นพิธีแบบว่าที่เป็นทางการอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่แบร์คุยกับแม่ไว้แล้ว
อ๋อก็คือดีลกับครอบครัวเราแล้ว
ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะหนูไม่แน่ใจเรื่องพิธีการค่ะ
แล้วอย่างก่อนหน้านี้แบบครอบครัวรู้ไหมฮะอย่างครอบครัวฝั่งเรารู้หมดว่าขอนี้
รู้ค่ะทุกคนรู้หมดเลย คือจริงๆ เพื่อนๆทุกคนนะเก็บความลับได้ดีมากต้องปรบมือให้เลย เพราะว่าเหมือนพี่แบร์เตรียมงานนี้ไว้ประมาณ 6 เดือนแล้วค่ะ
เออหลังจากช่วงเหตุการณ์ที่มันผ่านพ้นไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะคุยอะไรกันกับพี่แบร์
ตั้งแต่ต้นปี
บอกอะไรกันยัง
เราถามกันว่ารู้สึกแปลกไหมรู้สึกแบบเปลี่ยนไหม
เออ
เพราะว่าคบกันมานานมากๆ 12 ปีใช่ไหมคะ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่า ก็เปลี่ยนนิดนึงนะคะรู้สึกว่า
อ่า
like แบบมั่นคงขึ้น รู้สึกว่าแบบรักมากขึ้นค่ะ
ความรู้สึกของเราก็คือมั่นคงขึ้นเลย
yeah
เออ
สำหรับย่า moment อย่างนี้ย่าอาจจะฝันมาตลอดแล้วพอมันเกิดขึ้นจริงรู้สึกว่ามันเหมือนหรือต่าง ในที่เราคิด
โอ้ต่างค่ะ
เออ
จริงๆในใจแบบอยากจะพูดอะไรด้วยซ้ำค่ะ อยากจะแบบขอบคุณเขาอยากจะแบบบอกว่า like ดีใจมากๆแต่พูดแล้วไม่ออกกรี๊ดอย่างเดียวค่ะ
อ่ะไม่งั้นวันนี้พูดเลยก็ได้พี่อยากรู้ว่าถ้า
ไม่เอาไม่เอา
อยากจะยังไงเพราะ12 ปีมันค่อนข้างยาวนาน
เออ12 ปีบัตรเส้นทางเดินของเรา12 ปีเลยนะความรักอ่ะ
ค่ะก็จริงๆก็ถึงแม้ว่าตอนนี้มีแหวนแล้ว แต่ว่าตั้งนานแล้วก็รู้สึกว่าคนนี้คือใช่ตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ <laughs> โอ้ยในละครมันไม่มีอะไรที่เหมือนชีวิตจริงเลยค่ะใช่ค่ะ
เออ
แล้วทำไมเพื่อนๆต้องร้องเพลงนั้นนะย่าเพลงที่ทุกคนร้องพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ค่ะมันพี่แบร์สั่งไว้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
จริงๆเรามีคุยกับคิมไหมเพราะว่าคิมเขาออกมาขอโทษเราที่ไม่สามารถ
ใช่ค่ะ
เออ
ที่ไม่อยากคุยกับเราที่ต้องโกหกเราที่ไม่กล้าพูด
กลัวกลัวหลุด
ไม่นะคิมร้องไห้ใหญ่เลยอะ
แต่ช่วงนั้นสังเกตไหมว่าคิมพยายามเหมือนหลบหลบหน้าเราไม่อยากจะคุยกับ
เปลี่ยนไป
ไม่นะคะก็เจอกันบ่อยมากเลยนะ
เราอะไรเงี้ย เออ
เออแต่ว่าเรา
อือหือ
จะ เพราะกลัว
อ๋อ
กังวลว่ากลัวจะหลุดอะไรเงี้ย
ไม่นะคะ จริงๆ เท่าที่ทุกคนเล่าให้ฟังอ่ะ คิมเป็นคนที่แบบควบคุมสถานการณ์ได้ดีสุด ทุกคนบอกว่าคิมดุมากบอกว่า sit down คลานเดี๋ยวนี้อะไรอย่างงี้
คือคิมเป็นคนควบคุมทุกคน
ใช่
แต่ในโซเชียลน้องญาญ่าก็ค่อนข้าง โพสต์เยอะเหมือนกันก็มีคน
<laughs> จริงๆเหลืออีกเยอะมากเลยค่ะ แต่เกรงใจ
หลายคนแซวแล้วค่ะแบบคลั่งรักมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจมากค่ะ
เออ
ค่ะ แต่ก็ ยังไม่ได้คุยต่อว่าแบบ
plan ไว้บ้างหรือยังพี่ย่าว่าใครในใจคร่าวๆว่าเออวันแต่งต้องโฟกัสวันแต่งแล้วนับจากนี้
ไม่ ยังเลยค่ะ น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลยค่ะ
อีกสักพักเลยใช่ไหมพี่ย่าไม่ใช่อาจจะเป็น
หลายคนแซวว่าแบบเป็นวิวา
ปีหน้าไหมหรือยังไง
แห่งชาติแน่นอน
โอ้ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ว่า ยังไม่รู้ค่ะ ยังไม่ได้ plan กันเลย
กำลังใจลด feedback ล้นหลามมากน้องย่ากดไลค์คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเห็น
ปิด
ค่ะ ก็ทุกคนก็บอกว่า finally finally กันใหญ่เลย
เออ
คนทั้งประเทศร่วมยินดีกับเราไปหมดเลยทั้งประเทศตอนนั้นวินาทีตอนนั้น
ขอบคุณมากๆค่ะ พวกเราก็ดีใจมากๆเลย
เออ
ไม่งั้นถามย่าว่าย่ารู้สึกไงว่า12 ปีความรักเรามาอยู่ในสายตาคนทั้งประเทศ
อือหือ
มันมีมุมอึดอัดหรือมีรู้สึกไงที่คนจับตามองแล้วลุ้นไป
อืม ไม่ค่อยค่ะ ไม่ได้รู้สึกกดดันหรือว่ารู้สึกแบบ ว่ามีคนจ้องตาจ้องมองเราตลอด เพราะว่า relationship ของย่ากับพี่แบร์เราเริ่มต้นด้วยการเป็นเพื่อนกันก่อนค่ะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างค่อนข้างชิล แล้วก็เป็น relationship ที่เรา พูดมากกว่าหนึ่งคำในการอธิบายความรู้สึกตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจแล้วเราจะอยู่บนหน้าเดียวกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันรักตั้งแต่ดวงใจอัคนีเลยไหมอะเริ่มเป็นแฟนกันเพราะพี่
Oh no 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 หลังจากนั้นค่ะ หลังจากนั้นค่ะ
หรือเกมร้ายเกมรัก
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเริ่มมาตอนนั้นใช่ไหมจากความรู้สึกจากเพื่อนแล้วกลายมาเป็นแบบความรู้สึกว่าดีๆต่อกันอะไรเงี้ย
ยังไงก็จำไม่ได้
ประมาณนั้นมั้งคะน่าจะใช่ค่ะ น่าจะใช่ค่ะ
หลังจากนี้ถ้าต้องร่วมงานกันหรือเล่นละครด้วยกันมันจะเขินยิ่งกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไง
โอ้เต็มที่เลย
โอเคแล้ว
<laughs> ไม่รู้ค่ะ ต้องลองดูค่ะอือหือ
อ่ะบอกอะไรกับ FC หน่อยไหมคะ finally เนา
อ่า โอเคไปได้ความ
ก็
ะ
ใจ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ทั้งย่ากับพี่แบร์มานะคะ ก็ตอนนี้พวกเราก็มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่ยินดีให้กับพวกเราด้วยค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิทผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน